สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกมาชมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ใช้ เรียกว่าพลังงานจากโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ และ ไฟฟ้าของการไฟฟ้าหลักร่วมกันนะครับ ขณะนี้ปั๊มทำงานทั้งสองตัวนะครับ ปั๊มทำงานทั้งสองตัวเลย นะครับ ตัวนี้เราใช้ พลังงานจาก เรียกว่าทั้งสองระบบเลย ชุดนี้มี charger control charge และ เบรกเกอร์ AC DC และมาชุดแบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่ไปที่อินเวอร์เตอร์ และกลับไปที่ปั๊มน้ำตัวนี้ 3 แรงม้านะครับ ส่วนตัวนี้เราเบรกเกอร์ จากไฟฟ้า AC ลงนะครับ ใช้เฉพาะ DC DC นี่มาที่ปั๊มน้ำนี่เลยครับ มาที่ปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้ใช้กับปั๊มน้ำ2แรงม้านะครับ น้ำออกอยู่นะครับ น้ำขึ้นอยู่ อ่ะชุดนี้ยังทำงาน เดี๋ยวเราไปดูที่มิเตอร์กันนะครับว่า หมุนเร็วช้าแค่ไหน มาที่ มาตรวัดไฟนะครับ หมุนช้ามากนะครับ เป็นระ ปั๊มทำงาน 5 แรงม้านะครับ ตอนนี้พ่อมี 2 แรงม้า 1 ตัวและ 3 แรงม้า 1 ตัว ถือว่าน้อยมากแค่นี้ และขุมกำลังของ ระบบชุดนี้อยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 310 วัตต์ จำนวน 20 แผงนะครับ แยกเป็นระบบ 2 ระบบ นี่เลยครับ ทีมงาน ทวีไฟฟ้า และเพื่อนในเขต จังหวัดเพชรบุรี และ ร้านค้า ในประเทศไทยและต่างประเทศ ขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมทุก หน่วยงานครับ